ค่ะ อยู่กับบีสวนอิ่มสุขนะคะ วันนี้บีพามา ชมทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี้บีปลูกไว้ สามสัปดาห์พอดีนะคะ สามสัปดาห์เพราะว่า ตอนแรกยังไม่ได้ลงปลูกนะคะ เราเตรียมกิ่งพันธุ์มาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมตั้งแต่เดือน ตั้งแต่หลังปีใหม่มาค่ะ แล้วเราก็ เอามาลงที่นี่นะคะ เป็นการซ่อมนะคะ ค่ะ อันนี้เราปลูกมาได้สามสัปดาห์พอดีนะคะ อันนี้น้องกำลังแตกยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังแตกยอด อันนี้ก็จะเป็น เม็ดข้าวสารเล็กๆ ค่ะ เวลาปลูก เอ่อ พอเขาแตกยอดนี้ก็แสดงว่า เอ่อ รากทุเรียนเดินแล้วนะคะ แสดงว่าติดแล้วนะคะ รากเดิน แล้วก็แตกยอดนะคะ เป็นการ อ่า อาจจะเป็นการขอปุ๋ยนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก่อนปลูกนะคะ เราก็แค่เตรียมดิน เอ่อ เตรียมดินมาลงใน เอ่อ หลุมในโคลนตรงนี้นะคะ เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แต่อาจจะมีปุ๋ยเดิมปุ๋ยค้างเก่าที่อยู่ตรง เนินตรงนี้นะคะ อาจจะมีปุ๋ยหรือ เอ่อ สารจุลินทรีย์อะไรต่างๆที่อยู่ใน ดินตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ บีมาดูตอนนี้ก็เริ่มแตกงามมากเลยนะคะ ก็ ถามว่ายอดสมบูรณ์ไหมก็สมบูรณ์นะคะ เพิ่ง เริ่มแตกได้ประมาณ สองสาม วันมานี้เองนะคะ ค่ะ แต่ว่า เอ่อ รอบ รอบโคนของต้น ต้นของทุเรียนที่เราปลูกไว้แล้วนะคะ เราต้องเคลียร์พื้นที่ ให้ ออกให้สะอาดนะคะ ไม่ให้มี หญ้าไม่มีอะไรนะคะ ป้องกันช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนเนาะ ฝนก็จะตกบ่อยนะคะ สลับ ฝนตกสลับแดดสลับ ทั้งวันนะคะ สลับไปมาอยู่แบบนี้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน ไอ้กลางฤดูฝนแล้วก็จะไปปลายฝนแล้วนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้บีก็จะมาเคลียร์โคลนออกนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ตอนตอนที่ปลูกใหม่ๆนะคะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้บีจะทำ เอ่อ รีบอลลูทหรือทำเอาหญ้านะคะ คลุมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะ มันก็ชุ่มชื้นนะคะ พอคลุมเอาไว้นะคะ มันก็จะมีหอยนะคะ หอยทากนะคะ หอยทากจะมานะคะ เดี๋ยวบีจะเอาให้ดูนะคะ มีหอยทากนะคะมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนาดว่าบีก่อนหน้านี้นะจะพ่นยาไปแล้วนะคะ นี่หอยทากมาเลยนะคะ เพราะว่า ข้างๆโคนมันจะชุ่มชื้นใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เราก็พ่นไปแล้วเรียบร้อยเขาก็ยังมาอีกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ หลักฐานนะคะที่ เราคุมทางมะพร้าวเอาไว้นะคะ แต่ว่า รอบๆโคนก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยววีก็จะมาเคลียร์ออกนะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนก่อนที่เราก่อนที่วีจะลงปลูกนะคะวีก็จะใส่ เอ่อไตรโคโรมานะคะ ใส่ไตรโคโรมาลงไปประมาณ ห้าสิบกรัมนะคะ โรยลงไปก้นหลุมนะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้บีจะมาเคลียร์ออกนะคะ เจอหอยหอย หอยทากประมาณเอ่อ ค่ะเจอประมาณสี่ตัวนะคะ ค่ะอยู่รอบรอบรอบโคนต้นอยู่มีอยู่ประมาณสี่ตัวด้วยกันนะนะคะ ค่ะบีจะเอาออกก่อนนะคะบีป้องกัน เอ่อ เชื้อราที่จะตามมานะคะ เราก็เลยต้องเอาออกก่อนนะคะ ค่ะช่วงนี้หน้าฝนนะคะบีไม่ได้รดต้นทุเรียนเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นหน้าฝนเราก็จะไม่รดทุรดน้ำนะคะ เพราะว่าน่าจะเว้นวันสองวัน วันที่สามก็จะฝนตกแล้วนะคะ ก็เลยไม่รดนะคะ อันนี้ยอดมานะคะ ค่ะบีก็วันนี้บี เอ่อ ก็ดีใจนะคะที่เขามี ยอดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ดีใจมาก เพราะว่าน้องเดินแล้วนะคะ ติดแล้วนะคะ เราต้อง เอ่อป้องกันเชื้อรานี่แหละค่ะ รอบๆโคนที่สำคัญนะคะ พอใบออกมาแบบนี้นะคะ เราต้อง เอ่อพ่นยานะคะ ป้องกันแมลงนะคะ พ่นยาป้องกันแมลงแล้วก็ เอ่อ ไตรโคโรมานะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าป้องกันเชื้อรานะคะ ไตรโคโรมานะ เวลาเราใส่ปุ๋ยนะคะ เวลาใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ต้อง อ่าอย่าใส่ใกล้โคนนะคะค่ะ ให้ห่างด้วยนะคะ ห่างจากโคนนะคะ เดี๋ยวบีจะชี้ให้ดูนะคะ เวลาใส่ ใส่ปุ๋ยนะคะ ค่ะ เวลาเราใส่ปุ๋ยนะคะ ให้ห่างจากโคนนะคะ ประมาณหนึ่งคืบนะคะ หนึ่งคืบหรือหนึ่งฝ่ามือก็ได้นะคะ ให้ห่างจากโคน แล้วก็โรย โรยรอบๆนะคะ ไม่ให้หว่านใกล้นะคะ ค่ะ หว่านข้างๆรอบห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือหรือหนึ่งคืบมือนะคะ เราจะโรยข้างๆนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ ยัง ไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้เพราะว่าก็รอให้เขา เอ่อ แตกยอดงามขึ้นมามากกว่านี้ก่อนนะคะ ให้เป็น หางปลาทูนะคะ ให้เป็นหางปลาทู หลังจาก เอ่อ เป็นเม็ดข้าวสารเล็กๆใช่ไหมคะ แตกยอดจะเป็นหางปลาทู พอเป็นหางปลาทูแล้วก็จะเป็น อ่า ใบอ่อนนะคะ ใบอ่อน ใบอ่อนที่เขาแผ่ออกมาแล้วก็ เราก็ต้องพ่นยาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาออกมารุ่นใหม่ของบีก็จะมีไม่ ไม่ถึงสิบต้นนะนะคะ ที่เราปลูก ปลูกพร้อมๆกันนะคะ ไล่ๆกันออกมานี่นะคะ ไล่ๆ ตามกันมานะคะ ค่ะ ก็ ใบก็มี มี เราต้องสังเกตนะคะว่ามี เชื้อรา มีอะไรหรือเปล่านะคะ เราสังเกตได้นะคะ ด้วยตาเปล่าของเรานะคะ เราต้อง เราต้องสังเกตนะคะ ว่า มีอะไร มี เพลี้ย มี อ่า เพลี้ยไฟไรแดง มีอะไรหรือเปล่า เราก็สามารถสังเกตได้ว่าต้นทุเรียนเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ตอนที่บีเลือกมาก็ ไม่ได้ เป็น เป็น อันนี้เป็นกิ่ง กิ่งกระโดงนะคะ ไม่ใช่กิ่งข้างที่เราเลือกมานี่เป็นกิ่งกระโดงนะ ที่เราเลือกมาปลูก ณ ตรงนี้นะคะ ค่ะ จริงๆแล้วทุเรียนชอบน้ำไหม ทุเรียนชอบน้ำนะคะ แต่ว่า ทุเรียนไม่ชอบน้ำขังนะคะ แต่เป็นชอบน้ำผ่านนะคะ แต่ถ้าขังเมื่อไหร่โคนเน่ารากเน่านะคะ จะตามมาเชื้อราก็จะตามมานะคะ เขาจะชอบ ชอบ เอ่อ น้ำผ่านนะคะ ไม่ใช่ชอบน้ำขังนะคะ เวลาผสมนะ ห้ามเอา เอ่อ กากมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวนะคะ เพราะว่าเราจะ เอ่อ เวลาฝนตกลงมาเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าน้ำเขาอยู่ใน เอ่อ มะพร้าว กาก กากมะพร้าว หรือมะพร้าวสับจะอยู่มากน้อยแค่ไหนนะ เรา เวลาลดก็เหมือนกันเนี่ยนะคะ เรากำหนดไม่ถูกนะคะ ห้ามใส่เลยนะคะ แต่บี ที่แปลงของบีไม่ใส่นะคะ เอ่อ มูลวัว มูล มูลวัวนี้บีก็ไม่ได้ใส่เลยนะคะ ค่ะ ไม่ได้ใส่ ถ้าใส่เราก็ต้อง ใส่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำปลานะคะหมักนะคะ น้ำปลาหมักมาใส่นะคะแต่ว่า มูลวัวนะคะเราไม่เคยไม่เคยใช้นะคะในแปลงของเรานะคะ ค่ะเราก็กลัวเชื้อต่างๆเข้ามานะคะเพราะว่าเรา เราป้องกันเอาไว้ว่างั้นเถอะนะคะ ค่ะค่ะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ทุเรียนปลูกใหม่นะคะเราต้อง ประมาณ ประมาณสามเดือนนะคะพอรากเดินเขาแข็งแรงแล้วเราค่อย พ่นยาแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะค่ะ อันนี้อีกสักระยะนะคะเราถึงจะมา เราจะพ่นยาก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ปุ๋ยเขานะคะ ก็จะต้องใส่ทุกๆพอเขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะคะพร้อมที่จะ รับปุ๋ยได้แล้วอะไรพวกนี้นะคะปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นทางใบหรือทางรากนะคะเราจะให้เราจะสังเกตนะคะอาจจะเป็น ให้ไม่ต้องให้เยอะนะคะให้จากปริมาณน้อยนะคะ จากปริมาณน้อยไปหาปริมาณมากนะคะแล้วก็ พ่นยาก็เหมือนกันนะคะเราจากให้จากเปอร์เซ็นต์น้อยไปหาเปอร์เซ็นต์มากนะคะจากน้อยไปมากนะคะ ค่ะบีก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่มา ชมคลิปนะคะมากดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ